izna
오늘 밤 명은
ไอซัดอีกแล้ว
이즈나입니다. 이즈나.
เริ่มแบบ
아, 이름이 너무 예쁜
เริ่มหมดมุกแล้วป่ะ
네, 맞습니다.
โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหานั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยรับชมคอนเทนต์ของผมมาตลอด เพราะว่าตอนนี้ช่อง Thumbster ได้เดินทางมาถึง ห้าหมื่น sub แล้วครับ และเมื่อบรรลุเป้าหมายเดิมที่ตั้งใจไว้ คนเราก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ ซึ่งต่อไปก็คือ หนึ่งแสน sub เพื่อที่จะได้รับปุ่มเงินนั่นเอง ซึ่งทุกคนที่ดูวิดีโอตัวนี้ก็สามารถช่วยผมได้ ด้วยการกดปุ่ม subscribe ช่อง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ เอาละครับ เรามาที่การประกาศแล้วนะฮะ หก คนเท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นใครกันบ้าง อุ้ย คนแรก คนแรก ประกาศคนแรกแล้ว อันดับสี่ อ๋อ แต่ top สามมาตลอดน่าจะจองอึนมั้งอย่างนั้น ให้เดา
코코입니다.
อ๋อ โอเค โอเค ไม่เร็ว ไม่เร็ว ถือว่าขึ้นมามากจาก part หนึ่งที่แบบประมาณ สองสาม ตอนแรกเรียกได้ว่าเป็นแบบมานอกสายตานะฮะ ก็ท้าย part หนึ่งคือแบบว่าเขาเรียกว่าน้องมาจริงนะครับ แบบขึ้นมาแบบพุ่งพรวดเลย แล้ว part สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็น เอ็ม วี พี ที่มีผลงานดีตลอดทั้งอะไรอะทุกรอบเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆเสียด้วยซ้ำนะครับ ก็ดีใจแทนโคโค่ด้วยจริงๆนะฮะ มาไกลมากนะครับ คนต่อมานะครับ มา คนที่สองที่ได้เดบิวต์เคยเป็น center มาก่อนอย่างนั้นหรือเปล่า โอเค งั้นก็คือจียุนคนหนึ่งจียุนไม่ก็จีมินนะฮะ
윤지윤입니 다.
โอ้ เรียบร้อย ยิ้ม ยิ้มแบบสบายๆ ยิ้มแบบสวยๆ <laughs> แต่ก็ต้องพูดจริงๆว่าจียุนเป็นอย่างที่ผมพูดทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าใครจะคิดอย่างไรกับเธอก็ตามนะฮะ เธอคือตัวเอกของรายการนี้อย่างแท้จริงนะครับ ยังไงก็คือแบบ
윤지윤 아이랜더
เป็นเรื่องของจียุนตั้งแต่ตอนแรกยันตอนสุดท้ายคิดเอาเองแล้วกัน แม้กระทั่งตอนนี้ที่ผมดูอยู่ตอนนี้ก็มีในเรื่องของจียุนแบบจนจบเลยทีเดียวอ่ะ มันเป็นแบบ
마성의 매력을 갖고 있는 아이랜더인데요.
เป็น ถ้าให้พูดในเชิงตัวละครก็คือเป็นตัวละครที่แบบสุดยอดมากอ่ะ
아이메이트의 뜨거운 지지를
อืม ตัวละครที่สุดยอดที่สุดคนหนึ่งในรายการ Survival ที่เคยมีมาแล้วกัน ใช้คำว่านี้ดีกว่านะฮะ เป็น
우여곡 절이 많
ผมเลยเรียกว่าเป็นตัวเอกของรายการนี้อย่างแท้จริงนะครับ ก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่
데뷔 소감
เธอจะได้เดบิวต์นะฮะ ก็ยินดีกับจียุนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าน้องก็มีฝีมือได้โชว์ให้เห็นอยู่แล้วนะครับ
절대 삼 등
อันดับสามเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมดีใจกับน้องจริงนะฮะ
으 로 아이 메이트 분들의 선 택을 받 아서 선생님들,
<laughs> น้องกำลังแบบขอบคุณโปรดิวเซอร์รายการที่โชว์
팬 분 들, 우 리 친구 들
โชว์น้องในทุกทุกทุกด้านนะฮะ
음, 다 너 무 고 맙 다고.
อย่างที่บอกว่ายุนจียุนผมว่าได้โชว์ความเป็นมนุษย์มากที่สุดคนหนึ่งในรายการ Survival แล้วรอดมาจนถึงเดบิวต์ได้มันเป็นแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยเท่าไหร่ในรายการ Survival แล้วกัน ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เป็นอะไรที่เจ๋งนะครับ อันดับสองนะครับ คนนี้คือที่สอง อาจจะเป็นจองอึนหรือเปล่า ไม่ก็จีมิน ให้ผมเดา อ๋อเจอยูน่ารัก
황지민입니다.
โอ้ จีมินที่สองเหรอ ใครโหวตที่หนึ่งเนี่ย ในที่สุดนะครับ หลังจากที่พลาดมารอบหนึ่งนะฮะ ผิดล้มความฝันแบบว่าไปไม่ถึงฝันรอบหนึ่งนะครับ จีมินมารายการนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าลอยลำตลอดแบบเป็น ace มาตลอดนะครับ แล้วก็
황지민 아일랜더 무대 앞 으로 나와주세요.
ฝีมือผลงาน charisma visual ทุกอย่างคือเชื่อใจได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่แบบว่าโอ้ยมินซอ
방지민 아이랜 더는
คิดถึงมินซอ มาถึงวันนี้แล้วนะฮะจีมินในที่สุด
어, 일 단
ก็หลังจากน้อง
저 를
พยายามมานานนะฮะก็พันวันแถมก็
끝 까지 믿 고 축하해 주 시고 응원해 주신 아이메 이트 분들께 정말 감 사하다 고
ไปหนึ่งรายการก็ไม่ได้นะครับน้องไม่ยอมแพ้ต่อความฝัน
말 씀드리고 싶습니다.
ก็เลยมาถึงจุดนี้ได้ ผมก็นี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
제가
คนเราต้องไม่ยอมแพ้นะฮะ สักวันหนึ่งก็ความฝันจะเป็นจริงนะครับ ก็ยินดีกับจีมินด้วย คิดว่า
힘든 순간도 많았지만
คอนเซปต์ของ izna น่าจะเหมาะกับจีมินเหมือนกัน
응원해 주신 들과
น้องเป็นคนหนึ่งที่ไปในแนวทางที่สามารถแบบเหมาะกับ Black Label อ่ะ
또 진 심으로 코 칭해 주 시는 다섯 프로 성 장 하고
มีความเท่ๆ ไม่ได้มีแต่ความน่ารักด้วยนะฮะ
데 뷔까지 할 수 있었 던 것 같 아 요.
ก็คิดว่าน้องอยู่ในที่ที่เหมาะแล้วนะครับ ก็หวังว่าจากนี้
앞으로 데뷔해 서도
วงจะโปรโมทได้ดีก็พอนะครับ
꼭 팬 분들에 게 더 힘이 되
เหลือแค่สามที่
이즈나로 데뷔하게 될 네 번째 멤버를
ไปแล้วสามคนเหลือแค่สามคนนะฮะ
공개합니 다.
มาลุ้นกันว่าเขาจะประกาศอันดับไหนต่อ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่งจะเป็นใคร จองอึนหรือเปล่า วินาทีนี้ผมรู้สึกว่าโมเมนตัมน่าจะเป็นจองอึนแล้วล่ะ
최정은입니다.
โอ้ สุดยอดมาก แบบว่าพลิกแบบเขาเรียกว่าไงอะพลิกผันที่สุดแล้วในสำหรับผมคือถ้าเกิดใครไปดูวิดีโอผม ผมอะเอาจองอึนออกจาก line up ไปแล้ว เพราะว่าผมแบบยอมแพ้แล้ว เพราะตอนนั้นกระแสน้องในเกาหลีมันเงียบมาก แบบเราไปดูชาร์ตไปดูอะไรคือ แบบ ranking น้องอะต่ำมากจนกระทั่งแบบตอนรองสุดท้ายที่ผ่านมาที่จองอึนขึ้นมาเป็นที่สองอะผมรู้สึกว่าคือหลายอย่างมันน่าจะผลักดันให้น้องสามารถขึ้นมาถึงจุดนี้ได้
최 정은 아이랜더 무대 앞으로
อย่างหนึ่งเลยนะฮะผมว่าก็คือน้องเป็นเทรนด์ใน TikTok
랜더는
พอสมควรเลยในช่วงท้ายๆนะครับก่อนที่สามคนนี้น่ารักมากเลย ก่อนที่จะถึงรอบรองสุดท้ายนะครับ
실력을 입 증하며 데뷔 에
จองอึนเป็นเทรนด์ใน TikTok ค่อนข้างจะเยอะใน
성공했 습니다.
skill main vocal ของน้องนะฮะแล้วก็ทำให้คะแนนฝั่งอินเตอร์เนี่ยยิ่งพุ่งขึ้นไปอีกคือยังไงเนี่ย
최정은
คะแนนโหวตฝั่งอินเตอร์เนี่ย
소감 한 마디
น้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับแล้วพอมาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องก็เลยเหมือนแบบว่าเริ่มมี weight ตรงนี้หนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
제가 파트
อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน้องน่าจะทำให้ขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ น่าจะเพราะว่า story ที่มันจบกับจียุนพอดีนะครับแบบว่าสองคนนี้คืนดีกัน แล้วมันทำให้หลายคนแบบกลับมาเอ็นดูน้อง แล้วก็แฟนเก่าหลายๆคนน่าจะแบบเปิดตากับน้องมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้เกิด positive มากมายแบบขึ้นมาตอนท้ายได้แบบสุดยอดจริงๆแล้วก็แซงขึ้นมาถึงอันดับหนึ่งได้ ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะฮะแล้วก็ ก็คืออย่างที่บอกวิดีโอตัวที่ผมฟังก่อนหน้านี้นะครับ ก็ผิดพลาดอย่างยิ่งนะครับ คือตอนแรกน้องมีอยู่ใน line up แล้วผมก็ออกไปในวิดีโอที่สองแต่สุดท้ายน้องก็ได้เดบิวต์อยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยินดีกับน้องด้วยจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมจริงแล้วผมเอาใจช่วยน้องนะฮะผมแค่ตอนนั้นมองไม่เห็นว่าน้องจะแบบว่า <laughs> ได้เดบิวต์หรือเปล่านะครับ แต่น้องได้เดบิวต์ก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่า skill ทุกอย่างคนนี้แบบพร้อมจริงๆนะครับเหมาะจริงๆนะฮะก็ดีใจแทนจริงๆนะครับ สรุปก็คือ center ของรายการนะครับ center เพลงประจำรายการเลยได้อันดับหนึ่งของอันดับหนึ่งของรายการด้วย ไม่รู้เป็นคนแรกเลยหรือเปล่านะครับของรายการ Survival Mnet ปกติแล้วแบบว่าคนที่เป็น center ของรายการมักจะแบบได้เดบิวต์แหละ แต่ว่าจะไม่ค่อยอยู่ในอันดับอันดับหนึ่งขนาดนี้นะฮะเหลือแค่สองที่แล้วนะฮะอู้ <laughs> ลุ้นมากจะเหลืออันดับโหวตอีกแค่หนึ่งที่นะฮะแล้วก็ที่เหลืออีกอีกตำแหน่งหนึ่งจะเป็นเลือกจากโปรดิวเซอร์นะครับโอเค คนที่ห้าคนที่ห้าคนที่ห้าอู้ผมมองว่าไม่ฟูโกะก็เซบีตอนนี้ มีแคนดิเดตด้วย เจอยูน่ารักอีกแล้ว <laughs> ดูทำหน้าหงอ แสดงว่าคนหนึ่งอันดับห้าคนหนึ่งอันดับหก
유사랑 아이랜더
โอ้ซารัง ซารังเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิง อีกคนหนึ่งใครเซบีเปล่าอย่างเงี้ย
두 번째 정세비
โอ้
두 분은
<laughs> ลุ้นมาก
나와주세요.
เป็นเซบีก็ซารังโหนั่นหมายถึงคนนี้ถูกที่ถูกเลือกในนี้ได้ไปไม่ได้หมายความว่าอีกคนหนึ่งจะได้เดบิวต์เหมือนกัน เพราะว่าโปรดิวเซอร์จะเป็นคนเลือกคนสุดท้ายไม่เกี่ยวกับคะแนนโหวตนะฮะ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าใครต้องไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งโอ้สองคนนี้แบบอยู่ใน line up ผมทั้งคู่ด้วยไง
유사랑입니 다.
โหโหออกแอบพลิกล็อกอยู่นะ แบบคะแนนของซารังเรียกได้ว่า อยู่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะอยู่ระหว่างแบบห้าหกเจ็ดมาตลอด ต้องเข้าใจนะฮะว่าแบบว่าน้องไม่ได้เป็น favorite ที่จะได้เดบิวต์ที่สุดขนาดนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าขึ้นมาตอนท้ายจริงๆอันนี้เหลือเชื่อเหมือนกันนะ แบบว่าแถมขึ้นมาด้วยคะแนนโหวตด้วยนะฮะก็อึ้งกันไปตามๆกันนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกซารังอยู่ใน peak ที่จะได้เดบิวต์ของผมนะฮะผมคิดว่าน้องมี potential หลาย ๆ อย่าง ถึงแม้ว่า part สองต้องยอมรับเลยว่า ผลงานใน part สองของน้องอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีที่สุดนะฮะ แต่ว่าถ้าดู personality ต่าง ๆ ทุกอย่างคือซารังเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานนะครับ แล้วก็
축하드립니다.
จริงๆ ฝีมือน้องมีอยู่แล้วทุกคนรู้นะครับ แค่ไม่ได้โชว์อาหรืออาจจะพลาดบ่อยเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปผมคิดว่านิสัยความทะเยอทะยานของน้องน่าจะเหมาะกับการเป็นไอดอลนะครับ ก็เลยดีใจแทนน้องด้วยนะฮะ ก็ อยากให้น้องพิสูจน์ตัวเองว่าอ่าต่อจากนี้เยอะๆ เพราะว่า <laughs> ถ้าดูจากอ่าแชทสดตอนนี้นะครับ ก็ก็แอบเริ่มมีแล้วล่ะ กลัวกลัวจะเป็นแบบมันมีกรณีแบบนี้อยู่ที่เข้ามาแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าคานสายตาแล้วสักพักหนึ่งมันเริ่มกลายนำไปสู่แบบเขาเรียกไงเนี่ย กลุ่มแฟนกลุ่มที่คอยจะต่อต้านสมาชิกเหล่านั้นแล้วกันนะฮะ บางคนยังโดนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ Kep1er มีมีตั้งหลายคนที่มีกลุ่มแฟนคลับแอนตี้มาจนถึงทุกวันนี้แม้จะผ่านมา สอง ปีแล้วนะครับ ผมหวังว่าซารังจะไม่ต้องเจอกับเรื่องอะไรแบบนั้นนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าน้องเป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยู่ใน pick ของผมตลอดนะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะฮะ โอเค หวังว่าจะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับน้องแล้วกันนะฮะ ก่อนที่เราจะไปที่เนื้อหาส่วนต่อไป ก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ใต้วิดีโอให้กำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆ กันเยอะๆนะครับ แต่พูดจริงนะ
네, 축하합니 다.데뷔 조사원 뒤돌아 주 세요.
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าโปรดิวเซอร์ คนสุดท้ายก็ต้องเลือกเซบีหรือเปล่า
다섯 번째 데뷔 멤 버 유사랑 아이랜더는 어 떤 조합에도 어울림이 좋은 팔색조 육토
เพราะแบบ คือ แบบ ถ้าถ้าโปรดิวเซอร์ไม่เลือกเซบีเข้าไปเป็นคนสุดท้ายอะฮะ
비주얼
ผมพูดได้เลยว่ามันจะมีแบบ
조회수가 무려
แมวมองจากค่ายอื่นอะเจเดนจองอาจจะยอมปั้นวงมาอีกหนึ่งวงเพื่อเอาเซบีเข้ามาเลยก็ได้ใครจะรู้ get ใช่ป่ะ คือแบบ
완전해진
น้องมันมีดีขนาดนั้นมากๆอะ
아이사랑
เซบีอะ
izna 사랑이
เออ ก็เลยแบบ
도끼 유사랑
แอบคิดว่ายังไงโปรดิวเซอร์ถ้าเกิดฉลาดพอ วงต้องมีเซบีจริงๆ อืมหรือไม่อย่างนั้นก็ต้องเพิ่มเป็นเจ็ดคน <laughs> ถ้าแบบว่ายัดยัดไม่ไหวอยากได้โควต้าคนญี่ปุ่นเพิ่มเป็นหนึ่งคนก็ต้องเซบีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะเซบีฟุโกะอะไรเงี้ยหรือเซเซบีไมแบบนี้หรือเปล่านะฮะที่ผมคิดไว้นะครับคือตอนนี้น่าคิดจริงๆ why not seven นะครับ why not seven ที่ไม่ใช่วงดนตรีนะฮะทำไมไม่เอาเจ็ดคนนะครับทุกคนพูดมาตั้งแต่แรกแล้ว ตอนคลิปตัวที่สองที่ผมผมก็พูดเหมือนกันว่าถ้ามันเจ็ดคนน่ะผมจะเลือกง่ายเลยเพราะผมจะรู้แล้วมีใครบ้างนะฮะ
이로써 다섯 명의 데뷔 멤버 가 확 정되었 고
เพราะว่าเอาจริงตอนนั้นจองอึนก็คือเหมือนเป็นจอเจ็ดของผมอะ
딱 한 자리만 남았 습니다.
เออ ตอนนี้กลายเป็นพอจองอึนเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็แบบมีสองที่ที่หลุดไปนะฮะ
이제 여기 서 데뷔할 방법은 단 하나.
เพราะผมมองฟูโกะกับเซบีไว้
프로 듀서의 선택을 받는 것 뿐입니 다.
ที่อยู่ใน line up ของผมตอนนี้นะฮะแต่ว่าอาจจะเหลือแค่คนเดียวมาลุ้นกันนะครับที่สุดท้ายที่ถูกเลือกโดยโปรดิวเซอร์นะฮะ
프로듀서님들 은 지 금 당장보다 미래 의 큰 그 림을 보시 니 까 어 떤 데 뷔 조의 그림을 정했는지
เขาบอกแล้วว่าแค่คนเดียวในห้าคนนะครับเพราะฉะนั้นเลิกหวังเซเว่นนะฮะ ใจจริงผมผมสารภาพเลยตอนนี้ผมอยากให้เป็นเซบีมากกว่านะฮะแบบไม่ลำเอียงเลยผมอยากให้เป็นเซบีโอ้ที่แคนดิเดต <laughs> ตัวเลือกสามคนเซบีไมฟูโกะหรือเปล่าผมว่าตัวเลือกสามคน
정세비 아이랜드입 니다.
อืม ไงว่าแล้วเซบีหนึ่งในผู้เข้าชิงแน่นอนนะครับ
후코 아이랜더
ฟูโกะ
마이 아이랜더입니다.
เห็นไหมไม่จริงด้วยสามคนนี้แหละใครคนใดคนหนึ่งสามคนนี้คือตอนนี้โอกาสที่เซบีจะไม่ได้คือวงต้องการคนญี่ปุ่นเพิ่มอีกหนึ่งคนสำหรับผมแค่นั้นเลยผมเล็งไว้ตอนนั้นฟูโกะกับเซบีนะฮะแต่อย่างที่บอกว่าไมก็มีสิทธิ์เพราะว่าโปรดิวเซอร์ดูจะชอบไมเป็นพิเศษถ้าก็ดูจากทั้งหมดในนี้นะฮะโอ้ยลุ้นเหลือเกิน
마이 아이랜더입니 다.
โอ้โห บาท of the of the century <laughs> นั่นไงมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ โอเค ก็ตามนั้น คือต้องเข้าใจผมเข้าใจได้พูดจริงๆนะครับว่าไม่ ถ้าในเชิง เขาเรียกไงไปขายตลาดอินเตอร์โดยเฉพาะญี่ปุ่นน่ะ น้องขายได้ดี น้องทำได้แน่ แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าอุปสรรคเดียวที่ทำให้เซบีไม่ได้เดบิวต์คือ โควต้าวงญี่ปุ่นควรจะมีสองคน แล้วถ้าเกิดโควต้าญี่ปุ่นเหลือสองคนเนี่ยแล้วถ้าโปรดิวเซอร์เรียกเนี่ย
마이 아이 랜더는 외유내 향 노력형 I-LAND죠.
คือจะต้องเป็นไมค์มากกว่าอยู่แล้ว
I-LAND 첫 시즌을 부 터 K-팝 아이돌
เพราะว่า เพราะถ้าเกิดดูตลอดทั้งรายการจะรู้ว่าโปรดิวเซอร์มองเห็น
다고 하는 데요.
potential ไมค์จริงๆนะฮะซึ่งผมก็โอเค
이번 시즌에 지원자로 참여하 여 모든 걸 쏟아부은 결과
นะครับ น้องมี moment หลายต่อหลายครั้ง
프로 듀서의 선택으로 데뷔 멤 버 가
ที่ทำออกมาได้ดี
되었습니 다.
แบบ เขาเรียกว่าไงมีของอะใช้คำว่านี้ดีกว่า แม้ว่าจะไม่ได้ขยับมากแต่สายตา
이십사 프로듀 서 님 선택하신 이유가 궁 금합 니다.
การแสดงออกของน้องหลายต่อหลายครั้งค่อนข้างจะแบบ
어, 데뷔조 멤버를 선택하는 데 있어 서
นั่นแหละ ครับผม แต่ถ้าผมพูดจริงๆ ผมกลัวเหมือนกัน
저 희의 가 장 중요한 기준 중 하나가
ผมรู้สึกว่า ไม่น่าจะกลายเป็นเป้า
어, 뾰 족 한 장점이 있느 냐 없느 냐를 가 장 큰 기준으로 봤 었 는데요.
เป้านิ่งอีกคนหนึ่ง รองจากซารังเลยเผลอๆว่าตอนนี้คนอาจจะไม่ได้สนใจซารังแล้วก็ได้นะครับ
먼 저 마 이 아 이랜드
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่าเซบีอยู่ที่หก
저희 한테 되게 큰 장 점으로 봤었 고요.
แต่ว่าคุณเลือกไม่อย่างเงี้ยมันแบบ
물 론 이것만으 로 뽑 기에 는 마이가 되게 부족한 점 이 많 았어요.
เป็นอะไรที่โอ้ อันตรายอยู่ไม่น้อยผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าผมก็
한 데
ผมหวังว่าน้องจะไม่ได้รับความเกลียดชังแล้วกันนะครับ
그 불가능 할 것 같았
เพราะว่าสุดท้ายคือ
지 만 짧은 시간 내 에
น้องไม่ได้เลือกเองไม่ได้เลือกว่าฉันจะมาอยู่ในจุดนี้เป็นโปรดิวเซอร์เลือกนะฮะก็ขอให้ทุกคนเข้าใจ
자 신 의 보컬 적 인 단 점을 빠르게 극복 해내 는
กฎมันมีบอกไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนิดหน่อยไม่ได้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับแต่ว่ามีบอกมาตลอดโปรดิวเซอร์จะเป็นคนเลือกบ้างนะครับก็เลยแบบขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันนะฮะมันก็นั่นแหละครับผมมันเป็นอย่างนี้มามันมีหลายรายการแล้วที่เป็นอย่างนี้มาพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะก็ตามนั้นครับผม
또 이 친구를 우리 가 잘 producing 해주고 싶 다, 잘 되게 해주고 싶다 는 마 음이 들게 된 것 같습니다.
อืม
本当にありがとうございます。
อันนี้อันนี้ผมจะมองเจเดนจองอยู่นะเจเดนจองกำลังแบบหาเบอร์และหาเบอร์เซบีนะฮะ
あのこのアイランドを通して本当にたくさんのことを学んで
<laughs> หาเบอร์จองเซบีนะเราจะทำวง
成長することがで
เราจะสร้างวงใหม่กันนะ
き、このような素晴らしい機会をくださった
<laughs> ยูยอนโมเดลนะฮะแต่ว่า
プロデューサーの皆さん、
ผมบอกได้เลยว่า izna ไม่ใช่คลาสซี่แน่นอนนะครับผมมั่นใจว่า izna
あのI-LANDのすべてのスタッフの皆さん、そしていつも応援してくださる
เดบิวต์แล้วจะปังแน่ๆนะครับแต่ว่าผมแอบมั่นใจเหมือนกันว่าเซบีจะถูกค่ายใหญ่ๆแบบพลิกแน่นอนเพราะน้องแบบ
アイメイトの皆さん、本当にありがとうございます。そして最後に前にいる
น้องคือแบบยูยอนของ
家族にもありがとうという言葉を伝えたいです。
รายการอะไรนะ My Teenage Girl
ありがと うございます。
น้องคือโซมีของสิบหกนะฮะแบบ
앞으 로 도 더 성장한 모습 을 보여드리겠습 니다.
เด็กมันพร้อมแล้วอะแต่แค่ไม่ถูกเลือกนะฮะก็คือแบบนั่นแหละนะฮะไม่เป็นไรนะครับ
감사합 니다.
네.
앞으로 izna 멤버로 서 데 뷔 후 어 떤 변 화와 새로운 임팩트 를 보여줄 지 기대 많이 하겠 습 니다.
เอาเป็นว่าเรามาสนับสนุน izna กันดีกว่าก็คือเป็น หกคนนี้ไม่มีการเปลี่ยนแล้วนะฮะ ก็ ดีใจกับน้องหกคนด้วยที่เดบิวต์เดบิวต์ด้วยกันนะครับเราต้องอ่าพอมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะสิ่งที่เราทำได้นะครับก็อย่าก็สนับสนุนนะครับอย่าเป็นถ้าเกิดรับ line up ไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือก็ไม่ต้องตาม ไม่ต้องไปด่า ไม่ต้องไปเกลียดชังไม่ต้องไปอะไร ก็ปล่อยไปใช้คำนี้ดีกว่า แต่ถ้าเกิดใครที่ยังพร้อมจะสนับสนุนน้องๆอยู่นะครับ ก็มันเกิดขึ้นแล้วผมไม่อยากผมโอเคเลยผมไม่มีปัญหานะครับหกคนนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับ izna นะครับหกคนนี้ไปเลยครับผมได้นะฮะสงสารเซเวียฟุโกะด้วย
태양 프로듀서
หืม
한 명을 더 뽑기로 결정했습니다.
ยังไงยังไงแป๊บนึงแป๊บนึง
지금 데뷔조
เฮ้ย
를 봐도
อีกคนเหรอ
강력하다고
อย่าบอกนะว่า เฮ้ย
네.
เฮ้ย เอาละครับ นายตะวันเขาสร้างเรื่องแล้ว
발표하겠습니다.
โอ้ my god เฮ้ย เจเดนหาเบอร์ไม่เจอแล้ว อย่างนี้ เซบีเซบีลูก เซบีวิ่งมา ขอโทษฟุโกะด้วย แต่ต้องเป็นเซบีแล้ววินาทีนี้ โอ้ my god เนี่ยบอกแล้วว่าแบบ ถ้าเกิดคุณปล่อยเซบีอ่ะ คุณแบบโง่มากเลยนะ ตรงนี้ผมพูดไปเยอะมากเลย ถ้าไม่ใช่เซบีนี่คือแบบหมามากเลยนะ
세비 아일랜더입니다.
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ มันใช่แล้วล่ะ เห็นป่ะ
네, 정세비 아일랜더 진 심으로 축하드립니다.
มันต้องงี้สิวะ
축하드립니다.
오.
힙했던 것 같습니다. 엠씨였던 저희도 당황을 적잖이 좀 했, 했는데요.
โล่งโล่งจริง แบบ
그, 감사해요. 그, 그
เจเดนขอโทษเจเดน
정세 비
ไม่ได้ ไม่ได้น้องแล้วนะครับ
어, 이즈나의 일곱 번 째
แต่เป็นการพิสูจน์เลยว่า
되셨습니다. 앞으로 나오셔서 좀 진 정하시 고 마이 크도 천천히 잡으시고
คือน้องมันสุดยอดขนาดไหนขนาดที่ว่า โปรดิวเซอร์มันต้องแบบ
소감 한마디
เลือกอีกคนนึงให้เข้ามา จริงๆน้องไม่ต้องได้แล้ว เพราะน้องเป็นอันดับหกนะฮะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็คือจริงๆก็คือ top หกบวกใหม่นะฮะ แต่ว่าก็ sequence ทำให้ลุ้นนิดนึงนะครับ สุดท้ายเซบีก็ได้จริงๆ เสียดายฟูโกะ แต่เข้าใจได้ วินาทีนี้ยังไงก็ต้องเป็นเซบีจริงๆ ที่จะได้เป็น izna คนสุดท้ายนะฮะ
일단 너무
ดีใจกับเซบีด้วยนะครับ ฟูโกะเพราะว่าพลาดมาสองรายการแล้วว่าฟูโกะ Girls Planet แล้วก็มารายการนี้อ่ะเกือบแล้วว่าฟูโกะอีกนิดเดียวเอง
신인개발팀 분들과
อืม
너무 사랑하는
คนที่แปดไม่ได้หรอ
안무 선생님이요.
สู้ๆนะฟูโกะอย่าเพิ่งยอมแพ้
어, 정
อาจเจเดนอาจจะโทรไปหาฟูโกะก็ได้นะใครจะรู้
꼭 잊지 않
ที่นั่งมีแค่หกแต่ได้เดบิวต์เจ็ดครับ สุดยอดไหมล่ะ อันนี้แบบว่าคาดเดาไม่ได้ เป็นครั้งแรกๆเลยมั้งแบบของ Mnet เลยมั้งที่แบบว่าพลิกผันขนาดนี้ ปกติแล้ว ค่อนข้างแน่นอนนะ นับตั้งแต่ หก เลยผมจำไม่ผิดนะฮะ ที่แบบว่ามีการเพิ่มแบบนี้ นั่นแหละ izna ทั้งเจ็ดคนนะครับ ก็ต่อไปเอาใจช่วยพวกเธอด้วย ส่วนตัวจริงๆผมผมชื่นชอบเลขคี่มากกว่าเลขคู่อยู่แล้ว ตอนที่เขาประกาศหกคนผมยังคิดอยู่เลยว่ามันแบบ อืมแล้วจะยืนตำแหน่ง center กันยังไงอะไรแบบนี้เนาะแบบว่าผมชอบที่มันเป็นเลขคี่มันจะมีคนหนึ่งยืนตรงกลางเป็น center ได้มากกว่าที่จะเป็นเลขคู่ ผมก็เลยดีใจที่สุดท้ายวงเลือกที่จะเป็นเลขคี่มากกว่านะฮะประมาณนี้ก็ไปกันแบบเจ็ดคนนะครับ ก็ make sense แล้วล่ะนะฮะก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ izna นะครับก็ทั้งเจ็ดคนนะครับเราได้สมาชิกเจ็ดคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่า ก็เรียกได้ว่าช็อก <laughs> เอาจริงๆแล้วก็ถือว่ามีหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่ผมคาดไม่ถึงเหมือนกัน เป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีก็ไม่รู้ตั้งแต่ตอน สิบหก เมื่อเกือบจะ สิบ ปีก่อนเลยเสียด้วยซ้ำที่มีการเพิ่มสมาชิกตอนสุดท้ายนะครับ แบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงตอนจบนะครับจำนวน member เพิ่มกระทันหัน เพราะว่าโปรดิวเซอร์ตัดสินใจเพิ่มนะฮะก็เป็นอะไรที่ ขึ้นขึ้นลงลง roller coaster อยู่ไม่น้อยนะครับ แต่ผมก็ดีใจกับทุกคนที่ได้เดบิวต์นะครับ ก็จะมีตัวเลือกบางอันที่อาจจะเรียกได้ว่ามาเหนือไปบ้าง ถ้าเทียบกับ วิดีโอที่ผมเคยทำไว้ตอน part สองนะครับ ตอนที่ part สองฉายอยู่ ก็มีผิดพลาดไปแค่คนเดียวที่ไม่ได้เดบิวต์นั่นคือน้องฟูโกะนะฮะที่ผมต้องพูดเลยว่าเสียดายมากๆ เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ มีความเป็นผู้นำพูดภาษาเกาหลีเก่งมากนะครับ มี skill vocal ที่ร้องเพลง เอส เอ็ม ได้เข้าปากมากๆด้วยนะครับ แน่นอนว่าอาจจะเพราะว่าไม่เข้ากับ Black Label ด้วยก็ส่วนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าน้องไปอยู่วง เอส เอ็ม เนี่ย ป่านนี้ผมว่าน้องคงแบบว่ารุ่งไปแล้ว เพราะ visual น้องก็น่ารักด้วยนะครับ มีดีทุกอย่างเลย เสียดายนิดนึง ก็หวังว่าน้องจะไม่ยอมแพ้ เมื่อกี้น้องบอกแล้วแหละว่าน้องจะไม่ยอมแพ้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะพลาดความฝันไปแล้วสองครั้ง แต่ก็จะคอยเอาใจช่วยน้องอยู่เสมอนะครับ ต่อจากนี้นะฮะ ส่วนคนที่ได้เดบิวต์คนอื่นก็เรียกได้ว่าไม่มีก็คือตามที่ผมคาดไว้ โอเคว่าผมต้องยอมรับว่าซารังผมแอบยอมแพ้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับว่าน้องจะไม่ได้เดบิวต์ตอนท้ายๆเนี่ยผมคิดว่าจองอึนเนี่ยจะปาดซารังเข้ามาได้เดบิวต์นะครับแล้วก็จองอึนก็เข้ามาจริงแล้วก็ยินดีกับจองอึนด้วยที่ไปถึงอันดับหนึ่งได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าทุกอย่าง ในช่วงท้ายมันดึงโมเมนตัมของน้องขึ้นมาจะถึงที่สุดจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าน้องเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในรายการนะครับถ้าเกิดไม่ได้เดบิวต์มันก็แปลกๆไปนิดนึงนะครับก็ดีใจที่ทุกคนเห็นคุณภาพของน้องในตอนนี้แล้วนะฮะส่วนซารังก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับว่าก็ยังดีที่ยังมีแฟนๆนะครับหลายคนให้การสนับสนุนน้องอยู่นะครับอย่างที่บอกว่าน้องมี character บางอย่างที่น่าสนใจมีความทะเยอทะยานที่ผมคิดว่าควรจะมีคนแบบนี้อยู่ในวงนะฮะแล้วก็ได้เดบิวต์แล้วก็ดีใจกับน้องด้วยบอกว่าหลังจากนี้น้องจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้แน่นอนว่ามีคนหนึ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองหนักกว่าน้องนะครับนั่นคือมาอิหรือไมนะฮะที่ทั้งรายการน้องได้รับคำชมจากโปรดิวเซอร์ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็บ่อยนะครับแต่ว่าฝีมืออาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเพราะว่าปกติบทบาทในรายการนอกจากนิสัยของน้องที่โอเคนะครับที่แบบว่าคอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับจนได้คะแนนในส่วนนั้นมาเยอะแล้วอ่ะเวลาน้องขึ้นบนเวทีน้องไม่ได้โชว์มากเท่าที่ควรน้องจะมีซีนเด่นๆประมาณ สามสี่ วิแล้วก็จากไปนะครับซึ่งโปรดิวเซอร์ชื่นชอบแต่มันอาจจะไม่เพียงพอกับไอเมดหลายๆคนที่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะน้องไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะแต่พอตอนที่เหลือว่าโปรดิวเซอร์เลือกเนี่ยตอนนั้นผมคิดแล้วว่าถ้าเกิดต้องตัดเซบีออกเพราะว่าจะเลือกเด็กญี่ปุ่นเนี่ยเด็กญี่ปุ่นจะไม่ใช่ฟูโกะแต่ก็จะเป็นไมนะครับแล้วสุดท้ายก็เป็นไมจริงๆนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกว่าน้องมีน้องขายได้แล้วกันใช้คำว่าแบบนี้ดีกว่าน้องขายได้โดยเฉพาะในตลาดที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองของโลกอย่างญี่ปุ่นเนี่ย การมี member คนญี่ปุ่น สอง คนเนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งเป็นใหม่เนี่ยผมเลยบอกได้เลยว่าน้องขายได้แน่นอนนะครับแบบว่าเป็นคนหนึ่งที่ต้องมีอยู่ในวงเลย ผมเข้าใจในจุดนี้นะครับแล้วก็ไว้ต่างๆ ก็เข้ากับ Black Label ด้วยแหละพูดตามตรงแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเอาไปปั้นอีกนิดนึง ผมก็เชื่อว่าน้องน่าจะแบบว่าเป็นตัว stand attractor ที่ดึงคนให้เข้ามาชอบวงมากขึ้นได้ไม่ยากนะฮะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่สำคัญกับวงมากๆนะฮะก็โดยรวมผมว่าเป็น เจ็ด คนที่ลงตัวดีนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ pick ที่ผมต้องการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ว่า izna นะครับวงนี้นะครับก็ดูมี potential ค่อนข้างจะสูงนะครับดูมีอนาคตที่จะไปได้ไกล ก็ต้องดูผลงานแรกที่จะเดบิวต์ว่าจะออกเป็นอย่างไรแล้วล่ะนะครับทุกอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผลงานแรกเท่านั้นนะครับแต่ผมคิดว่ามาปูมาขนาดนี้แล้วอย่างต่ำก็แสนบั้มนะฮะอย่างต่ำก็ยอดอัลบั้มน่าจะขายดีแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องชาร์ตเรื่องกระแสต่างๆที่เหลือเนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันยาวๆนะครับแต่คิดว่าไปได้ไกลแน่ๆนะครับก็มาเอาใจช่วยเส้นทางของพวกเธอทั้งเจ็ดคนนี้กันดีกว่านะครับ izna นะครับชื่อยังแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะครับยังไม่ชินปากนะครับยังแบบว่า ไอ ซี ไอ ซี อีกแล้วเหรอนะครับไอจือไอจืออีจืออีจืออีกแล้วนะฮะก็มารอดูกันนะครับว่าวงใหม่ของ Mnet ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับต่อจากนี้นะครับการเดบิวต์ของพวกเธอนะฮะมาติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคอนเทนต์ตอนนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ